สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะมาพาเพื่อนๆทำขนมหม้อแกงเผือกนะคะ แพรมีเผือกมา แล้วก็เราอุปกรณ์ของเราก็จะมี มีเผือกนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาล น้ำตาลปี๊บน้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ อันนี้แพรซื้อมา จากร้านเอเชียนะคะ แล้วก็มี ใบเตยนะคะ ใบเตยสดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ แพรไม่มีไข่เป็ดนะคะ จริงๆเราต้องผสมไข่เป็ดไข่ไก่มันจะได้แบบ ไข่เป็ดมันจะช่วยให้สีสันมันน่ากินด้วยนะคะ แล้วก็มีกะทินะคะ น้ำกะทิ หนึ่งกล่องครึ่งนะคะ แพรก็จะเอาแบบนี้ค่ะ หนึ่งครึ่งครึ่งตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอบกลิ่นนะคะ ที่ใช้กับขนมของหวานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงกันนะคะ แพรได้ทำการนึ่ง เอ่อนึ่งเผือกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แพรก็จะลัดขั้นตอนมาตอนนึ่งเผือกเสร็จแล้วแล้วแพรก็หั่น แล้วเราจะมาหั่นกันนะคะ แล้วแพรก็จะมาทำการหั่น หั่นเผือกนะคะ แพรจะแยกเผือกเป็นสองสองส่วนนะคะ คือส่วนหนึ่งก็จะไว้ใช้สำหรับโรยหน้านะคะ แพรก็จะเลือกลูกนี้เพราะเขาจะออกจากแข็งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลูกนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเต๋านะคะเพื่อนๆ เรามาหั่นต่อ เราก็ทำการหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแยกบางส่วนไว้สำหรับปั่นใส่กะทินะคะ อันบางส่วนก็ไว้เก็บไว้โรยหน้านะคะ แพรจะ เก็บบางส่วนนะคะ อันนี้ข้างบนนี่จะออกนิ่มๆสักหน่อยเราก็เอาไว้ปั่นนะคะ ปั่นกับกะทิ อันนี้ก็ไว้โรยหน้ากับผสมเนื้อ เนื้อของไอ้ขนมหม้อแกงนะคะ นี่เราเก็บไว้โรยหน้านะคะ ส่วนนี้ก็เราจะปั่นรวมกับกะทินะคะ แพร เครื่องปั่นแพรเสียนะคะ แพรก็จะใช้ มือปั่นนะคะ ใช้แบบอันนี้นะคะ เครื่อง เครื่องนี้ปั่นค่อยๆทำไปนะคะ ใส่กะทิลงไปสักนิดนึงนะคะ โอ้ แล้วเราก็ปั่น ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นแบบอยากได้ละเอียดก็ปั่นแบบละเอียดได้นะคะ อันนี้ใครจะเอาแบบหยาบๆ มันจะเวลาเรากินมันจะได้ texture ต่างกันนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นหอมแดงนะคะ แพ้ไม่มีหอมแดงไทยนะคะ แพ้ก็ต้องใช้หอมหอมแดงฝรั่งนะคะ แต่อันนี้จะทอดยากนิดนึงนะคะ กว่าเขาที่เขาจะแบบ กรอบได้ต้องใช้เวลานานมากเลยค่ะ เพราะเขาอมน้ำเยอะนะคะ เราก็ต้อง ใช้นะคะ เพราะเราไม่มีหอมไทยนะคะ เราก็จะมาทำการเจียวหอมนะคะ เราก็ตั้งไฟนะคะแพใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เจียวหอมไปนะคะ เจียวจนกว่าจะกรอบนะคะ จะเป็นสีทอง สีน้ำตาลนะคะ สีทอง โอเค แล้วเราระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็ทำอย่างอื่นรอนะคะ แล้วก็หมั่นพยายามคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมาทำการ คั้นไข่นะคะ ทำขั้นตอนต่อไปนะคะแพรจะใช้ไข่ เจ็ดฟองนะคะ หนึ่งฟอง หลังจากที่เราตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาล มะพร้าวเนี่ยของเราลงไปนะคะ ไปในไข่นะคะ แพรใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่าทำเยอะมาก หนึ่งกิโลนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เพราะเราเผือกเราเยอะมากเลยค่ะ เผือกกับกะทิเราเยอะมาก วันนี้จะทำถาดใหญ่นะคะ ไปให้เพื่อนที่ทำงานกินด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะน้ำตาลนี้เราเยอะแล้ว พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อน ชาครึ่งนะคะ หนึ่งช้อนชาแล้วก็ครึ่งนะคะ อาหารขนมไทยเนี่ยถ้าใส่น้ำ ของหวานเนี่ยถ้าเกิดเราใส่น้ำเกลือเข้าไปแล้วด้วยมันจะตัด หวานมันจะอร่อยนะคะ แล้วเราก็มาขย้ำกับ กับใบเตยนะคะ ใบเตยให้ให้ละทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ เดี๋ยวแพรจะทำการขยำให้จนทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ จากนั้นเราก็มากรอง น้ำมันออกจากหอมนะคะ ต้องรีบกรองนะคะ แพรปล่อยให้เกือบไหม้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ลืมนะคะ มัวแต่ทำอย่างอื่นนะคะ หลังจากที่เราคั้นเสร็จนะคะ เราก็เอาเผือกของเรา ไม่ใช่เผือกนะคะเอาไข่ของเรามามา มากรองนะคะให้เขามีเศษกากพวกใบใบเตยจะออกหรือว่าน้ำตาลที่เป็นก้อนๆจะได้ ออกนะคะแล้วเราค่อยมาผสมกับเผือกทีหลังนะคะ พอเรากรองเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเอาเผือกของเราใส่ลงไปนะคะผสมเผือกลงไปค่ะ รู้สึกว่าเผือกจะเยอะมาก ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เมื่อกี้แพรมัวแต่คั้นไข่นะคะหอมของแพรก็ไหม้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดหอมใหม่ แต่เราจะใช้น้ำมันเก่านะคะเดี๋ยวน้ำหอมเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้า และเราลืมไม่ได้นะคะก็เป็นน้ำหอมน้ำมันเจียวหอมเมื่อกี้ที่เราเจียวกันไว้นะคะเราใส่ไปนะคะใส่ไปให้หมดเลยค่ะ อย่าลืมคนนะคะเพราะยังมีความอุ่นๆอยู่แล้วเราก็มาทำการ คนนะคะกวนกวนให้เขาแบบเหนียวตัวนะคะก่อนที่เราจะไปอบนะคะ รู้สึกว่ามันเยอะมากเลยค่ะล้น กระทะเลย อย่าวางมือนะคะกวนจนกว่าเขาจะเหนืดพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเหนืดแค่ไหนแล้วเรา แพรจะทำการกวนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แพรก็จะเอาประมาณนี้นะคะประมาณนี้แพรก็จะพอแล้วนะคะแล้วแพรก็จะไปอบสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ไฟร้อยแปดสิบอบชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตอนนี้แพรพอแล้วเดี๋ยวแพรใส่ถาดก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เรา กวนเสร็จแล้วนะคะเราก็เทใส่ถาดแบบนี้แล้วก็เอาเผือกที่เราได้ที่เราหั่นลูกเต๋านะใส่ลงไปนะคะ โรยหน้าลงไปนะคะ แพรจะชอบแบบ ให้มันเป็นกรุบๆกับๆนะคะ อ้าวใช้มือดีกว่านะคะจะได้ถนัดถนัด โอเค เรากินเองนะคะ แล้วเราก็ล้างมือเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไม่สวยงามก็ อร่อยชิมรสชาติแล้วนะคะเมื่อกี้ตอนที่เรากวนสามารถชิมรสชาติได้นะคะตอนที่เรากวนว่าเราชอบหวาน มากหวานน้อยแค่ไหน โอเค ตรงไหนไม่มีก็เกลี่ยๆไปนะคะ แล้วเราก็เอาเข้าไปอบไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเมื่อกี้แพรวอร์มเตาไว้แพรลืมถ่ายนะคะ วอร์มเตาไว้ที่สองร้อยประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ลดไฟลงที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วอบเวลาอบหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นี่นะคะเพิ่งออกมาจากเตาใหม่ๆเลยค่ะเดี๋ยวรอให้ขนมเซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวเราก็ มาลองชิมกันนะคะ มันยังเป็นน้ำมันอยู่นะคะเดี๋ยวเขาจะเย็นตัวลงแล้วเขาก็จะดูดซับน้ำมันเข้าไปนะคะ แพรโรยหอมเข้าไปแล้วแพรไม่ชอบหอมกรอบๆนะคะแพรชอบหอมนิ่มๆนะ โรยไปตอนนี้ก็ได้ค่ะหรือใครจะโรยทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร